ตำๆนี่อีกนิดนึง เอา เงยขึ้น มา สวัสดีค่ะมากินข้าวเช้านำกัน ปลาส้ม ตอนแล้วก็มี ส้มแหนม โอ้ยส้มแหนมสองห่อบ่ละผัก เต็มถาดคือเก่า แก้ข้าวได้มื้อนี่ บังคับผู้เขาอันนั้น กินข้าวหลายๆมื้อมา 2-3 มื้อกินเนี่ยติดกัน ท้องเสียพี่น้องเอ้ยงานเขาแล้ว <laughs> ผู้เฒ่าท้องเสีย มื้อเช้าได้ไปหายามาให้แต่เช้าท้องเสียแต่เมื่อคืนแต่เมื่อวานน่ะกินเสร็จนั่นล่ะ อยากให้กินแนวมันจวดจาดจวดจาดแน่ว่าซั่นโอ้ยงานเขาเลย คืนก็หักมัดคืน ตั้งหักตั้งขี้ <laughs> บ่หมมันเลี้ยวโลด <laughs> โอ้ยชีวิตเนาะ เอามามื้อนี้กินเองผู้เดียวโลดส้ม เนื้อสองห่อแล้วก็ส้มปลา ส้มปลากูทิ้งเฮานี่แหละแล้วก็ผักมีหน่อไม้ต้มมีถั่วมีทุกอย่างเลยบักเขือคืนข้าวเหนียว กินแล้วผู้เฒ่า ให้กินอันไปซื้ออัน ตับไก่ ตับไก่ย่างกับปีกไก่ย่างมาให้ <laughs> คันกินหวานๆบ่มีปัญหาคันกินแบบนี่ล่ะโอ้ยงานเขาโลด ชีวิต <laughs> มากินข้าวฝนกับฝุ่นแดดกับแดดฝนเก็บยางหัวตะแล้วได้ยางสอง ถุงถุงละครึ่งสองถุงแต่ว่าครึ่งถุง <laughs> ไอ้สิได้จักบาท มากินข้าวกินข้าวอีบอกมากโอ้ยเมื่อย งานเขาน้ำผู้เฒ่าตั้งเมื่อคืนบ่รับไปนอน กินแล้วก็สิกินยาก็สินอนแล้ว นอนเว้นแล้วเพราะว่ามันเฮ็ดหยังบ่ได้เด้ฝน ผสมจักแซ่บบ่แซ่บเด้อบ่ได้ซิมว่าคิดซิมแหนมก่อนคำแรกเดี๋ยวมันสิถ้ามันไปบ่ได้แล้วมันสิงานเขา เอามาจ้ะ บ่พริก <laughs> ว่าสิเฮ็ดอันย่างแมงกะพรุนน้ำจิ้มซีฟู้ดสู่กินว่าซั่น งานเขาแล้ว <laughs> น้ำจิ้มผสมกัน มันเป็นจั่งใดหน้าตาก็ดีดีอยู่ดอก แต่บ่ยังบ่รู้ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใด จะไม่กินข้าวนิดๆอ่ะ เพราะว่าแช่ตู้เย็นแม่ <laughs> บ่ได้ออกไว้ข้างนอก สมนิดข้าวนิดๆกินคือเกาหิว ข้างนอกไว้ข้างนอกมันก็สิพอดีละมั้ง คิดว่าเอารถมาพี่น้อง ธรรมศาสตร์ บอกว่า บังคับกินเขากับงานเขา <laughs> ส่วนกาก ทั้งไอทั้งหากทั้งจี มันบอกออกเลยเอาออกให้หมด กินสองสามมื้อสามมื้อที่กันลงอยู่ลงคลิปมาจะเห็นละ งานเขาเสร็จแล้วมื้อนี่ เขาต้องมื้อคืนนี่ล่ะ เบิ่งอาการนั้นมื้อคืนมื้อเช้าก็ไปร้านหมอ ให้ยาใหม่แล้ว ตั้งปวดแผลนำ โอ้ยเวรกรรมพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากได้คนสิหมดเวรหมดกรรม เมื่อยก็เวียกก็เมื่อยบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน ต้องให้เพิ่นหั่นกล้วยให้นำ สองสามมื้อคือกัน เดี๋ยวตอนหั่นกล้วยเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง สมัยก่อนเคยถ่ายอยู่แต่ว่ามันไปอยู่อีกอันนึงเขาบ่ได้ <laughs> ให้เราดีๆกัน ให้เราปวดแผลนำ ไม่อยากเขียนรายละเอียดลงซื่อล่ะเดี๋ยวมันสิเป็นการ ดูบ่ดี เรื่องคนพิการเนาะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาผู้เลี้ยงสิกลายเป็นพิการก็ผู้อันจะเลี้ยง <laughs> พิการทางใจพิการทางจิต <laughs> บ่มีพิการทางร่างกายเด้ <laughs> เฮ็ดได้เท่าที่เฮ็ดล่ะพี่น้องเอ้ยได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะ บ่พันว่ากันเด้อ เมื่อย เมื่อยทั้งเสียดล่ะแต่บางมื้อ ห้ามเห็นเพิ่นเจ็บเพิ่นปวด เย้แกะ <laughs> มื้อนี้ขายยาง จะได้อยู่ประมาณ60โลล่ะ <laughs> ข้าวเช้ากินหยังดีเนาะ <laughs> เอาเบาๆ ให้เพิ่นกินเนาะ ใครเด้มันเป็นยามเว็นกับเป็นยามคืนโอ้ย ยันได้ขนเงินขึ้นซาเล้งไปส่งโรงพยาบาล <laughs> มีญาติพี่น้องเด้ เมื่อ เปิดน้ำทั้งเรือนหนึ่งจังหลังประกาศเลย ไปซักผ้าเพิ่น มีเขาเว้นเฮ็ดแผลพร้อมมือ ขึ้นไปเลยเฮ็ด คือเรากินเขาบ่ลง <laughs> อาการนะน้ำท้องเสีย บ่อยากพาก
นี่สอบเนี่ย
บ่ได้พอสอบได้ประมาณ60โลนี่แหละ
60โล
เออ ข้างล่าง30ข้างบน30แล้วสอบ
ปัน ไม่ตามสอบอยู่เลยตามสอบมัดปากแล้ว
โอ้คือได้หลายเหรอวะ
มัดอยู่แต่ว่าบ่คักปานใดสิว่างร้อยกว่านี่ละสิว่างร้อยกว่าฮะ
เขามาแล้วบ่ 10 โมงล่ะเขามาแล้วบ่ เขามายัง
บ่เห็นเห็นมาอยู่เลย
10โมงอ่ะ
สิว่างร้อยกว่านี่ละ
เออ
อันนี้ ตามสอบ50เซนอยู่แต่ละสอบ
ของส่วนข้างกัน
50เซนอยู่แต่ละสอบ
เพราะว่าเพิ่นนั่น จ้างลูกน้องเก็บ
50เซนอยู่
ไว้อย่าง นี้ให้ได้มีดเดียว
อันทอนเงินเมื่อได้สอบไปกินได้แล้วเนี่ยแม่อ่อน จานเนี่ยเจ้าชาน เอาเจ้าชาน
มันบ่ได้แล้วมันได้3 เมตรนึงเนาะ
เอา จักชีเมียนใครรู้เจ้าชาน
บ่ฮอดแล้วมันเฮียนเด้
บ่
ข้างล่างแห้ง5 เมตรเฮีย2 เมตร
บน
เรื่องก็เลยมองแล้วสอบละ
ยัง
เนี่ย มันนี่ว่าเจ้าของบนจะได้บ่
ได้อยู่ตกลงนี่ตอนนี้
กรีดนี่มันกรีดได้แต่มันหยอดบ่ได้
ก็ตก เขายัง
เขาก็ผสม
โอ้
บ่แต่แล้วบ่เก็บผู้เดียวบ่
ฮะ
เก็บผู้เดียวบ่
มีเบียร์แล้ว ฮอดกอไผ่แล้วแล้วจึงมาซอย เก็บกอไผ่อยู่ครับก่อน
เอารถลงไปเห็นบ่
เนี่ยบัดนี้ในอีกจังว่าที่หลังว่าขับผ่านให้ไม่บียกขึ้นก็
อ๋อ คือเจ้าเก็บไว้ยายบี
แม่น
อ๋อ
ผมเก็บฮอดเก็บฮอด
นั่งนั่งย่างเอารถลงไป
แม่นผมเก็บฮอดกอไผ่แล้วไม่บีจังมาผมเก็บฮอดกอไผ่แล้ว บัดนี้เก็บแล้วแล้วจังโทษให้นายอีมานายอีจังมานายอีบ่ไหวเมื่อยน้ำหล่อวันนั้นมีบีวะ
อื ม
โอ้
จักเหล่าจักซ่าจัก
แต่ยกแต่ยก
กระท่อมจักยาบ้า
ยังบ่ยกแต่ยกกันยังบ่ยกที่ให้มีบียกก็ผม
มาขับรถมาซื้อ
แม่มีหน้าที่ขับรถมาคือ
เอาล่ะพี่น้องก็มีละ <laughs> ขอบคุณจ้า